ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนานะคะ อันนี้ก็ มาพูดคุยหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะคะ มาพูดคุยหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะคะ หวยรัฐบาลไทยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหวยหามนะคะ บนออกเจ็ด อืมใช่ไหมบนออกสองเจ็ดสองนะคะ บนออกสองเจ็ดสองนะคะ ล่างออกหนึ่งแปดนะคะ ล่างออกหนึ่งแปดนะคะ บนออกสองเจ็ดสองเลขล่างหนึ่งแปดนะคะ เลขล่างหนึ่งแปดนะคะ อันนี้ก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะคะเนี่ยค่ะ ดูคำเตือนจากช่องเลยนะคะ อ่า เน้นไปชุดล่างก่อน ชุดล่างนะคะ ที่นาคทำวันนั้นนะคะเนาะคือจริงๆแล้วนาคดับตามสูตรนะคะนาคบอกว่าถ้าสูตรมันอยู่นะคะ ก็คือถ้าดับมันอยู่นะ แต่อันนี้คือแปดแปดแปดดับมันมันหลุดนะคะ จริงๆอ่ะหลักเลขมันได้มาก็ถูกนะคะ ที่นาคบอกว่ามีเก้ามีหกมีแปดแต่ทีนี้ว่านาคเอาดับเดี่ยวตรงนี้นะคะ นาคเอาดับเดี่ยวตรงนี้นะคะ คือมาดับเนาะแต่ถ้าใครไม่ดับนะคะ ก็คือรูด หลักเลขมันจะอยู่ในนี้นะคะ ที่นาคบอกว่า อ่าถ้าใครมีเลข หลักเด่นของตัวเองนะคะ ก็คือเอามาจับในชุดนี้ของนาคเลย จริงๆมันก็เข้านะคะ แต่นาคก็ไปดับออกนะ คือหก อ่าเก้านะคะเก้ากับแปดเนี่ยนาคดับตามสูตรนะคะ มันก็จะเหลือหกนาคก็เลยเน้นมาที่หกนะคะ แล้วก็ นาคก็ได้พูดอยู่นะคะว่า ถ้าไม่ดับเลยก็คือให้รูด ตามนี้เลยหลักเก้าหลักหกหลักแปด นาคน่าจะได้พูดอยู่นะคะเนาะก็คือตามนี้นะคะหวยก็ออกหนึ่งแปดนะคะ แต่หลักที่นาคเน้นมาเนี่ยหลักที่นาคเน้นมาเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่เข้านะคะเนาะก็คือมันไปเข้า อ่าหลักแปดนะคะ หลักที่นาคดับออกนะคะ แต่ถ้าใครไม่ดับก็คือรูดนะคะ ก็คือตัวเลขมันจะมาอยู่แค่นี้ มันจะไม่เกินจากนี้ที่นาคบอกไว้นะคะ ก็คือ ล็อกนี้มันเป็นล็อกชุดใจนะคะ มันเป็นล็อกวัดใจ ล็อกวัดใจ ล็อกชุดใจ ก็คือตัวเลขถ้าเลขมันไม่หลุดไปไหนนะคะ ถ้าเลขมันไม่หลุดไปไหนจริง ๆ เลขมันไม่หลุดนะคะ แต่ทีนี้ว่านาคดับของนาคมันหลุดนะคะ นาคเอาแปดไปดับด้วยเนาะใช่ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าใครไม่ดับตามที่นาคพูดนะคะ ก็คือรูดก็คือได้ แต่ทีนี้ว่านาคก็ดับเก้าก็ดับแปดนะคะ แล้วทีนี้นาคก็เด่นไปที่หกเพราะว่าหกมันชน หกมันชนมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ แต่ทีนี้ว่า วันนั้นนะคะนาคก็บอกว่าคืออีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่นาคทำแยกไว้คือมันมาเจ็ดแค่ตัวเดียว อันนี้มันดีดขึ้นเป็นหลักแปดนะคะ แต่ชุดในล็อกก็คือเข้านะคะ ก็คือหนึ่งแปดเนาะใช่ แต่ล็อกที่นาคทำเน้นนะคะก็คือหลุดนะคะ แต่ถ้าใครลูดแบบไม่ดับเหมือนนาคนะคะ ก็คือ ได้ที่หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็ชุดบนนะคะที่นาคบอกว่ามันมีหนึ่งมีหกมี มีสี่ เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จับขั้วกันได้นะคะ แต่ทีนี้ว่าคือ จริงๆแล้วเลขอะมันไม่มีใครรู้นะคะ ว่าเลขมันจะออกตัวไหน แต่ทีนี้ว่าถามว่า นาคก็มั่นใจสูตรของนาคนะคะ <laughs> นาคก็มั่นใจสูตรของนาคนะคะ แต่ทีนี้ว่าสูตรมันมาแม่นจริง แต่ทีนี้ว่าเราอ่ะจะหาตัวดับมาดับ ให้มันเหลือน้อยได้แบบไหน นาคก็เลยเอาดับตัวนี้ขึ้นมานะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือมันมีศูนย์มีสองมีแปดมีเก้า แต่แปดมันดับหลุดนะคะเนาะแปดมันดับหลุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ดับตามนาคก็คือรูดก็คือได้นะคะ แต่ที่นาคเน้นมานี่คือมันหลุดนะคะเนาะนาคก็จะพูดบอกอยู่ประจำนะคะ ถ้าใครมีหลักเลข อ่า ที่แบบว่า คือแม่นๆน่ะ แล้วก็คือคือคือชอบ ที่ว่าของของตัวเองที่ทำไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วหลักเลขของหน้ามันก็คือมันก็มาโอเคนะคะ แต่หน้าก็เอาไปดับเฉยๆเนาะ คือมันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ มันก็ว่ากันไปตามสูตร แต่ถ้ารูดยังไงก็คือได้ แต่ทีนี้ว่านาคว่า นาคอยากตัดเนาะนาคก็เลยตัดนะคะ ก็ ตัดออกมาแล้วคือมันเหลือหลักนี้ ใช่แล้วแถมนาคก็ไปตัดดักเอ่อแปดออก แต่ถ้าใครไม่ไม่ตัดตามหน้าก็คือได้นะคะ ก็คือหวยเลขล่างนะคะ ก็คือออกหนึ่งแปดนะคะ คือจริงๆแล้วนาคก็จะพูดบอกอยู่เสมอนะคะว่า อ่าในล็อกเลขที่นาคทำขึ้นมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าชุดวัดใจ ชุดวัดใจมันจะมีอยู่แค่นี้ละค่ะ ปกติแล้วเลขอ่ะ แต่ละชุดเนี่ยมันจะมา มันจะมาเยอะมาก มันจะมาเยอะมากนะคะ เลขแต่ละชุดที่ที่จะมา จากสิบชุด มันจะเหลืออยู่แปดชุด เราตัดออกไปแล้ว จากแปดชุดเราตัดออกไปอีกสองมันจะเหลืออยู่สี่ จากสี่ชุดถ้าเรามีตัวดับแม่นๆนะคะ เราก็เอามาดับอีก มันก็จะเหลืออยู่ชุดละสอง สอง คือหลักละสองชุดแค่นั้น คือจะไม่ไม่ ไม่เกินนี้นะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหน้าก็เอาตัวตัวตัวแปดเนี่ยคือ คือเป็นดับนะคะ มันก็เลยหลุดเนาะใช่ แต่ถ้าใครรูดก็คือได้ แล้วก็ชุดบนนี้นะคะ ชุดบน ที่นาคตัดออกนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเลขนะคะ มันจะเป็นดับเดี่ยวที่มันทำดับเดี่ยวมามันมีแปดมีแปดแล้วก็มีสองแล้วก็คือมีสี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหวยมันออกสองเจ็ดสองนะคะ คือหวยหามนะคะ แต่หลักเลขถามว่าหลักเลข ที่นาคดับออกเนี่ยนะคะ ก็คือ ที่นาคทำขึ้นมาเด่นก็มีเจ็ดมีแปดมีหกมีห้า แต่นาคตัดดับแปดออกนะคะ มันก็จะเหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้านาคก็ดับตามนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือนาคก็ดับตัวนี้ออกนะคะ หมายถึงว่านาคติ๊กนะ นาคติ๊กติ๊กตัวนี้นะคะ เนี่ย ติ๊กตัว สองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยใช่ แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครไม่ดับนะคะ วันนั้นนาคได้พูดอยู่นะคะ ถ้าใครไม่ดับก็คือรูดนะคะ หมายถึงว่าหลักเจ็ด หลักเจ็ดก็คือรูดมาหลักเจ็ดแค่นี้ เพราะว่าหลักเจ็ดมันก็จะไม่มีเยอะนะคะ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดแต่จริงๆแล้วสามเจ็ดเนี่ยสามกับเจ็ดเนี่ยมันจะมาคู่กันไม่ได้ เพราะว่าสูตรมันเป็นบ่งบอกมาอย่างนั้นนะคะ สูตรมันเป็นบ่งบอกมาอย่างนั้นที่นาคติ๊กด้านล่างให้เนี่ย แต่สองเนี่ยคือคือมันดับตามสูตรนะคะ แต่ถ้าใครไม่ดับก็คือรูดมันก็มานะคะ ใช่ก็เนี่ยค่ะ คือจริงๆแล้วนาคทำตามสูตรนะคะ นาคบอกไว้ก่อนเนาะแต่ถ้าใครไม่ดับก็คือรูดมันก็จะตามนั้นเลย แล้วก็อ่าฝั่งนี้นะคะ ที่นาคพูดว่า สองกับห้า แต่ถ้าสองมันดับนะคะ อันนี้นาคดับตามสูตรนะ อันนี้พูดถึงว่าดับตามสูตรนะคะ ถ้าสองมันดับนะคะ ก็คือมันก็จะเหลือห้าตามที่นาคขีดไว้นะคะ แต่หวยมันออกสองเจ็ดสองนะคะ แต่ถ้าใครไม่ดับตามนาคก็คือรูดทั้งสองหลักก็คือได้นะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่มี ที่มีนะคะก็คือชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ ที่เช่าบูชาของนาคไปนะคะ ก็คือรูดยังไงก็คือได้นะคะสามตัวโต๊ดเนาะ ใช่ยังไงก็คือได้สามตัวโต๊ดสรุปแล้วก็คือ อันนี้คือหลุดนะคะที่นาคอ่าเด่นเด่นแล้วก็ลองคือชุดล่างนี้หลุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครดับตามนาคก็คือหลุดนะคะ แต่ถ้าใครรูดก็คือได้นะคะเนาะคือ คือสูตรมันมาอย่างนี้นาคก็ทำไปอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างคือมันต้องเอาหลักความเป็นจริงนะคะ หวยมันมีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นก็คือจะเข้าจะหลุดยังไงคือก็ว่ากันไปตามสูตร นาคก็ทำลงของนาคอย่างนี้ทุกๆครั้งนะคะ แต่ทีนี้ว่าคือความมั่นใจของนาคเนาะ คืองวดไหนนะคะที่มันดับอยู่นะคะ เลขมันก็จะมาตามที่ที่นาคติ๊กติ๊กไว้นะคะ ขอแค่ว่าให้เลขดับมันมาแม่น แค่นั้นแหละ ขอให้แค่ว่าเลขดับมันมาแม่นนะคะ คือทุกอย่างมันก็ มันก็จะมาตามหลักมันเลย อันนี้นะคะที่นาคเด่นไปวันนั้นนะคะ ก็มีเหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้าเนาะแต่แปดมันดับนะคะ มันก็เหลืออยู่สามหลักแล้วนาคก็ดับออกมา แต่นาคก็พูดอยู่นะคะ ถ้าใครไม่ดับตามก็คือรูดนะคะ อย่างหลักเจ็ดเนี่ยก็คือรูดเลย มันก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะสองเจ็ดเจ็ดสอง แต่ที่นาควงไว้นี่คือมันไม่เข้านะคะ มันไม่เข้านะคะ แต่ที่นาควงไว้ มันก็จะเข้าอันที่ไม่ได้วงนะคะ ก็คือสองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้ แล้วก็ล่างก็เหมือนกันนะคะ อันนี้นาคก็ตัดตัวตัวเด่นออกนะคะ จริงๆแล้ว อ่ามันมีเก้ามีหกมีแปดเนาะนาคก็ดับตามสูตรนะคะ มันจะเหลือหกอยู่แค่ตัวเดียวนาคก็เอาหกมาเป็นเด่นนะคะ แต่เลขมันออกหนึ่งแปดนะคะ ก็คือตรงนี้แล้วก็คือตรงนี้เนี่ยค่ะ ใครที่รูดก็คือได้นะคะเนาะแต่จริงๆแล้วว่ากันไปตามสูตร แล้วนาคก็พูดบอกอยู่นะคะว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่มี เลขเด่นอยู่ในใจนะคะ ก็คือมาดูล็อกมาดูในล็อกของนาคนี้ได้เลยนะคะ ถ้าล็อก ล็อกนี้ไม่หลุดนะคะ ตีวงออกมาแล้วนะคะ ตีกรอบออกมาแล้ว ตีกรอบออกมาแล้ว หลักเลขมันจะมีอยู่แค่นี้ มันจะไม่ไกลจากตรงนี้ หลักเลขมันจะมีอยู่แค่นี้ แล้วหลักเลขมันจะไม่ไกลจากตรงนี้ มันจะมีอยู่แค่หกหางหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันจะมีอยู่แค่หกแค่นี้ อันนี้คือตัวกันไม่เกี่ยว อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้มันก็คือจะเป็นเอ่อหกหลักเหมือนกัน แต่ข้างล่างนี่เป็นตัวกันไม่เกี่ยวเนี่ยค่ะ คือล็อกเลขมันทำออกมาแล้วคือมันจะได้แค่นี้ ถามว่ามันตีวงแคบได้เยอะไหมมันก็โอเคนะคะ จากสิบก็เหลือแค่หกจากหกดับออกไปอีกสองมันจะเหลืออยู่แค่สี่แล้วเราก็หาตัวมาดับเอาแค่นั้น ถ้าตัวดับมันอยู่ทุกอย่างมันคือมันอยู่หมด แต่ถ้าตัวดับมันหลุด ทุกอย่างก็คือแปรหมด แล้วก็สูตรต้นๆของเขานะคะ สูตรต้นๆของเขาก็คือสูตร อ่าสูตรที่ว่าสิบหน่วย สูตรสิบหน่วยนะคะ ที่นาคเอามาทำเป็นชุดวัดใจเนี่ย อันนี้ก็คือสิบหน่วยมาทำชุดวัดใจนะคะ ใช่ แต่ทีนี้มันไม่เข้าในวงนะคะ แต่มันไปเข้าตัวหลักนะคะ เข้าตัวหลักหมายถึงว่าเจ็ดเนี่ยคือรูดก็คือได้ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนาคก็ตัดแปดออกนะคะ ใช่ ใครรูดก็คือได้ แต่นาคก็ดับออกนะคะ นาคก็เอาตามสูตร นี่ค่ะ คืองวดนี้ก็คือนาคนาคดับออกหมดเลย แต่เลขถามว่ามาไหมก็คือมานะคะ แต่ถ้างวดหน้าก็คือก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นาคก็ตัดตามสูตรนะคะ แต่ถ้าใครไม่เอาดับตามนาคก็คือให้รูด นาคคิดว่าเลขอะถ้ากรอบกรอบตรงนี้นะคะ หมายถึงว่า กรอบชุดวัดใจเนี่ยกรอบชุดวัดใจบนกรอบชุดวัดใจล่างเนี่ย คือถ้าหลักเลขเขายังอยู่นะคะ คือตัวเลขมันก็จะออกมาประมาณนี้ คือไม่ไกลจากตรงนี้ คือมันเป็นถามว่าสูตรมันเดินดีไหมก็โอเคนะคะ นาคชอบนะสูตรเนี้ยใช่นาคชอบมากๆ เพราะว่านาคคือก็คือ คิดแล้วก็ค้นแล้วก็คือพิจารณาอยู่หลายๆรอบนะคะ กว่าที่จะมาเป็นสูตรวัดใจได้ คือสูตรวัดใจเนี่ยที่ชอบก็เพราะว่าหนึ่งก็คือจากสิบมันก็จะเหลือ เราตัดออกมาเราตัดชุดนี้นะคะ เราตัดชุดนี้มันก็จะเหลืออยู่แปดจากแปดเราตัดออกไปอีกมันจะเหลืออยู่แค่หกแค่นั้นมันจะเหลืออยู่แค่หกนะคะ แล้วก็มามาชุดนี้นะคะมันก็ถ้าเรามีตัวตัดออกไปอีกมันก็จะเหลืออยู่แค่ไม่ไม่กี่ชุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือ คือหลักๆของเขาอ่ะคือมันเข้าแต่ทีนี้ว่านาคเอามาตัดมาอะไรคือมันหลุดเองเนาะใช่แต่ถ้าเพื่อนๆที่พี่มีหลักที่แบบว่า อ่าแม่นๆนะคะหรือว่าที่เราเก็บไว้ในใจนะคะก็สามารถที่จะเอามาดูกับชุดชุดที่ว่านาคทำนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้นาคทำเก็บไว้ก็ จากดูสถิติของเขานะคะถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะคะก็คือใช้ได้ใช้ได้ แต่สอง สองชุดนี้นะคะชุดวัดใจบนชุดวัดใจล่างเนี่ยคือนานๆนะคะนานๆนะคะมันถึงจะหลุดครั้งหนึ่ง มันไม่ได้หลุดบ่อยนะคะนานๆมันถึงจะหลุดครั้งหนึ่งหลุดนี่หมายถึงว่าในล็อกของเขาหลุดนะคะใช่แต่ถ้าในลักษณะนี้คือตัวของเขาคือจริงๆล็อกมันมาถูกหน้าก็จับตัวเด่นออกมาถูกแต่ทีนี้หน้าก็ไปตัดบนหน้าก็ตัดล่างหน้าก็ตัดนะคะสรุปแล้วในวงของหน้าก็คือไม่เข้านะคะมันก็จะไปเข้าตัวที่ว่าหน้าตัดออกเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าใครรูดเจ็ดก็คือได้นะคะเนาะก็คือว่ากันไปตามสูตรนะคะแล้วก็ชุดนี้นะคะก็ อันนี้ที่นาคติ๊กไว้ให้เนี่ยคือนาคก็ไม่ได้บอกให้ดับนะคะนาคบอกว่าถ้า จะให้ชัวร์เลยก็คือให้รูด อ่าในชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะใช่ในชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามก็จัดไปนะคะใช่ใครได้หน้าก็ดีใจนะคะแต่ถ้าเอาในวงก็คือไม่ได้นะคะเนาะแต่ถ้าเอาตามหลักก็คือได้นะคะเนาะแต่ในวงของนาคคืองวดนี้นะคะนาคนาคหลุดหมดเลย หลุดหมดเลยนะคะในวงเนาะแต่ถ้าใครเอาตามหลักก็คือได้ทั้งนั้นนะคะได้ นี่ค่ะอันนี้ก็คือหวยออกแล้วนะคะเราก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะคะเนาะก็คือคนชอบตัวเลขก็คือตามต่อค่ะ <laughs> ก็ไปตามดูวันนี้ก็มีนอยนะคะใช่แต่วันนี้อ่าวันนี้มีนอยแต่ไม่มี ไม่มีลาวเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันนี้ก็มีฮานอยทั้งสามนอยนะคะนอยปกตินอย วี พี นอยพิเศษนะคะก็ไปตามนอยกันต่อเนาะ นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะคะหวยรัฐบาลไทยเนาะถ้าใครรูดก็คือได้นะคะแต่ถ้าเอาวงตามวงที่นาควงไว้ก็คือหลุดทั้งบนหลุดทั้งล่างเลยนะคะเนาะแต่นาคก็ได้พูดบอกอยู่นะคะว่า ถ้าใครไม่ชอบในดับของนาคก็คือรูดเลยคือเลขมันก็น่าจะมาน่าจะเป็น สรุปแล้วก็คือล็อกเลขมันก็คือเข้านะคะเนาะแต่ทีนี้ว่านาคตัดผิดนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็คือว่ากันไปตามสูตรนะคะนาคก็อยากให้มันเหลือน้อยชุดเนาะ นาคก็อยากให้มันเหลือน้อยชุด ตัดออกมาแล้วมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็ หวยรัฐบาลไทยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะคะ จะเข้าจะหลุดก็คือว่ากันไปตามสูตรนะคะงวดหน้าก็คือตามกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ